รรมดาถ้าเขาไปเรื่อยเฉยเขาก็เป็นคน
ครับผม
แต่ว่าธรรมดามาปั๊บบางทีก็เป็นงูใหญ่
อืม
แต่บังเอิญว่าทางนี้กลัวงูมันก็เลยแปลงตัวเป็นคนมา
อืม
แต่มันจะมีรูปภาพของเขาดิ คือทางนี้วันนั้นเราก็เรียก วันนั้นเราจะเราจะบูชาพระบรมธาตุ
ครับ
เราก็เรียกให้เขามาร่วมงานกับเรา
อ๋อ
อืม
เขาก็มาด้วยกัน
กลางวันเขาออกมาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
มาได้ มาได้กลางวันกลางคืนเช้าเย็นนี่มาได้หมดพวกเรานี่ เพราะว่า
อืม
เขาเป็นเขาเขาเป็นวิญญาณที่มีพลังจิตที่สามารถถ่ายรูปได้
อืม
พอเราถ่ายรูปก็ติดอยู่เหมือนกัน
ก็ติดกันคือกันก็นั่งคุยกันเนี่ยถ่ายรูปมาก็ติด
แต่เพียงแต่เราดูไม่ออกเฉยๆใช่ไหมครับ
บางบาง
ไม่ก็เป็นเป็นรูปภาพ
แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพญานาคหรือเป็นคนนี้ป่ะครับ
ไม่คือเขาก็มันก็ต้องเห็น
อืม
ก็เห็นก็ยืนคุยกันนั่น
อืม
เห็นเฉพาะพระอาจารย์เห็นหรือว่าพวกผมนี่เห็นเหมือนกัน
หรือก็ ตาตาเนื้อธรรมดาเห็นหมดไหมครับ
แต่ว่าเขาไม่เห็นหรอกแต่ว่าเวลาถ่ายรูปแล้วมันถึงจะเห็นกันหมด
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปออกมาอัดเป็นฟิล์มออกมามันก็คือ มันก็คือพวกนั้น
อ๋ออยู่ๆคนที่โผล่มาจากไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าเราต้องบอกเขาก่อน
อืม
พวกที่พวกที่รักษาเกศาธาตุอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่ที่เอามาให้หลวงพ่อเนี่ยนะ
ใช่
โอ้
แล้วพวกนี้มีฤทธิ์
อืม
ฤทธิ์มาก อย่างว่าพระบางองค์หรือไปอะไรต่างๆไปดูถูกนี่ไม่ได้นะมันกระทืบตายนะ
อืม
ไปเรียกว่าเป็นสัตว์นะสัตว์เดรัจฉานนี่ไม่ได้นะ
อืม
ไปละไปว่าไม่ได้
นาคทุกทุกประเภททุกทุกสกุลเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ไปว่าไม่ได้
ท่านก็เป็นกึ่งเทพใช่ไหมครับหลวงพ่อ
กึ่งเทพกึ่งเทวดาแต่ว่านาคนี้เราจะ
อืม
นาคนี้นี่เราจะด่าเขาได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นนี่เป็นพระโสดาบันขึ้น
อืม
ถึงจะคุยกันได้แบบกูกูมึงมึง
อืม
ครับผม
แต่ว่าถ้าต่ำจากพระโสดาบันขึ้นมานี่ ไปด่าซีซัวไม่ได้มันโดดยาพิษเขานะ
อืม
พอมาปั๊บแล้วจะกลายมาเป็นไอ้มะเร็งลำไส้
อ่า
แล้วก็กลายมาเป็นริดสีดวงทวารแล้วก็กลายมาเป็นไอ้เขาเรียกว่าไอ้ มันพุพองอ่ะ
ครับผม
ตามเนื้อตามตัวมันพุพอง
บ่อายเสียงไหม
เพราะพวกเหล่านี้นี่ในนงในน้ำนี่มันจะคายพิษเอาไว้หมด
ไม่ตั้งพอดีผมคุยกับท่านจะถามท่านอยู่
พิษของมันนี่มันมันก็น้ำกรดเนี่ย มันมันก็น้ำกรด
ไม่ต้องเลย
มีอยู่ทั่วไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็มีอยู่บางถิ่น
ไม่ต้องกลัวเลย
อย่างบางเมืองมันก็มี
ครับผม
แต่ว่าบางสถานที่ก็ไม่ค่อยมี ในเขาก็มีในน้ำก็มี
หลวงพ่อครับยุคนี้เหมือนว่าท่านพญานาคเนี่ยคือช่วยมาดูแลปกป้องศาสนาใช่ไหมครับ
คือคืออย่างนี้นะว่าอย่างอย่างพุทธศาสนาเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยนะคือ พญานาคเนี่ยเขาจะดูแลพุทธศาสนาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แต่เขาจะเวียนกันมามันเหมือนกับเราเนี่ย
อืม
คือบางเขาเรียกว่าพุทธศาสนาเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยของของเอกทัคคะกับผู้เป็นเลิศคอยดูแลศาสนา แต่พอมารุ่นสองกับพระอรหันต์ธรรมดาแต่ไม่ค่อยมีอภิญญาหก
ครับ
พอมารุ่นที่สามนี้ก็เป็นอริยบุคคลแต่ก็เป็นมหาเศรษฐี แต่พอมารุ่นที่สี่นี้เนี่ยก็เป็นสามัญชนไม่มีอริยบุคคล ก็เราเป็นคนนะ
รุ่นปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่สี่เลยครับ
แต่ที่นี่อย่างมนุษย์เรานี่เวลาพูดธรรมะขึ้นมาก็จะด่ากันทะเลาะกันขี้แตกขี้แตกเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใช่รุ่นอริยบุคคล
อืม อ๋อ
มาเป็นรุ่นสามัญชน พอรุ่นสามัญชนเนี่ย มันจะมันจะมันเวลามันพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะพูดแบบ แบบว่า คือพูดให้รู้ให้หมดเนี่ยแต่จริงๆนะเวลา ทีนี้ปัญญาเนี่ยมันจะมันจะมาอยู่ทั้งสี่สามสี่ประเภท หนึ่งปัญญาเกิดจากทาน ปัญญาเกิดจากศีลปัญญาเกิดจากภาวนา
ครับผม
และก็ปัญญาเกิดจากสมาธิปัญญาเกิดจากฌาน ปัญญาเกิดจากวิปัสสนา คือภูมิระดับปัญญามันจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ยบนสวรรค์เนี่ยเขาจะแยกประเภทนักบวชและปัญญาเนี่ยเอาไว้อยู่สี่ประเภท ถ้ายกพระยกพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ขึ้นไปหมดโดยที่ไม่ให้มีเนี่ย เขาก็บอกว่านักพจน์เนี่ยจะมีอยู่สี่ประเภท หนึ่งเกจิสองอาจารย์สามเทพเจ้าสี่พระโพธิสัตว์
อืม
แต่เขาบอกว่าบนสวรรค์นี่เขาจะให้ความเคารพเนี่ยสองสองคน คือเทพเจ้ากับพระโพธิสัตว์
บนสวรรค์หมายถึงว่าต้องเฉพาะชั้นสวรรค์ชั้นเดียว
ตั้งแต่ตั้งแต่จาตูมขึ้นไปยันยันดาวดึงส์ยันยันชั้นดุสิตทุกชั้นเนี่ย
โอ้ตอนตรงนี้ไป อันดาวดึง
เขาจะให้ความเคารพแค่สองสองคนก็คือเทพเจ้ากับพระโพธิสัตว์ ส่วนเกจิกับอาจารย์นี่เขาไม่ค่อยให้ความเคารพ
ครับ
เพราะอะไรเรา
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่ง บุคคลเหล่านี้ยังแสวงหาครูบาอาจารย์ คือหมายความว่าถ้าจะรู้ต้องเรียนวิชาอาคมนะถึงจะเก่งได้
ครับ
อย่างอาจารย์นี่ก็ต้องเรียนตั้งแต่นักธรรมตีโทเอกถึงปทเก้ามันถึงจะเก่งได้
โอ้
เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นมันเป็นความรู้ที่ที่ยัง ที่ที่ยังต้องแสวงหา
ยังไม่จบยังไม่สิ้น
แต่ว่าเทพเจ้ากับพระโพธิสัตว์นี้เนี่ยจะไม่มีใครสอนเขา เพราะเขา